เมื่อคนดูมาให้เบสเล่น Taara ที่ถูก buff มาใหม่ใน meta นี้เกมนี้เป็นเกมตามนะครับและเสียเปรียบหนักมากทุกคนจะได้รู้ไปเลยครับว่าตัวมันเล่นได้จริงไหมไม่ใช่ดูแต่เกมนำเกมตามต้องเล่นยังไง
และ
แล้วควรจะหยิบมาในเกมไหนให้ได้ 2 ดาว main roam ถูกใจสิ่งนี้แน่นอนครับเล่น roam ก็สามารถได้ MVP 2 ดาวแทบทุกเกมได้ขอแค่คนดูตั้งใจฟังคลิปนี้ให้จบรับรองว่าคนที่เล่น roam คุณจะไม่เบื่อ roam อีกต่อไป
ผมสร้างช่องนี้ขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนโซโล่ขึ้นคอนขึ้นซูขึ้น100 ดาวได้ด้วยตัวคนเดียวนะครับและทุกคนสามารถทำได้เพื่อนๆตอนนี้ผู้ติดตามผม 100,000 แล้วขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับมุ่งหน้าสู่ 200,000 ผู้ติดตามไปด้วยกันฝากวัยรุ่นย่ำกระหม่อมกดติดตามเบสหนึ่งทีแล้วไปลุยคอนเทนต์กันเลยนะครับอย่าเพิ่งคิดว่าตัวเองทำไม่ได้นะเว้ยเพื่อนสู้ก่อน
กัน อย่าเพิ่งข้ามนะครับทุกคนเบสขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ที่สายเปย์เกมไว้วางใจกันที่สุดและตอนนี้คนเติมที่นี่เยอะมากตีจากผู้ใช้จริงถึง
การัน
300,000 คนรวมถึงตัวผมด้วยสะดวกรวดเร็วปลอดภัยแล้วก็ไว้วางใจได้ตลอด
สะดวก
24 ชั่วโมงเบสบางทีเบสเติมเป็น stream เลยคนดูก็รู้ขั้นตอนนี้สำคัญที่สุดเลยนะครับคือการใส่
และ
Code MYRMIE001 ข้างบนจอที่ขึ้นไว้ตรงนี้นะครับจะทำให้เขา support เบสต่อนะครับจะได้มีกำลังใจลงคลิปให้คนดูดูแบบนี้นานๆนะครับเปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้อง
เบส
Clever Pay นะครับไปดูเกมกันต่อเลย
มาครับทุกคนช่องเบสก่อนจะไปดู gameplay ก็ต้องมาดูการ draft ตัวกันก่อนนะครับให้กดข้ามตอน
ครับ
draft ตัวที่ผมตีมือนะครับสำคัญที่สุดสำคัญยิ่งกว่าการเล่นอีกนะครับถ้าเราเลือกตัวมาแพ้มันก็แพ้ไปจนจบนะครับอ่ะมาฟังกันเลยครับเพื่อนๆตานี้นะครับฝั่งตรงข้ามเขาได้ทำการแบนไฮยาเตะไปแล้วนะครับรวมถึงฝั่งเบสก็ได้ทำการหยิบแวนมาเป็นตัวต้นเกมนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเกมนี้นะครับฝั่งตรงข้ามก็ต้องรอเขาเปิดมาก่อนเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเฮ้ยโรมมิ่งเราจะเล่นเนี่ยจะเล่นเป็นตัวไหนดีแต่ถ้าเกิดว่า carry เราเปิดมาเป็นแวนอย่างเงี้ยหลักๆก็ต้องเอาตัวมายืนนะครับอย่าปล่อยให้แวนยืนคนเดียวอย่างเช่นจะเอา fighter roam มาเล่นกับแวนอย่างเงี้ยอันนี้ผมไม่แนะนำนะครับเพราะว่าบางทีมันจะทำให้แวนดึงประสิทธิภาพออกมาได้ไม่เต็มที่และจังหวะเนี้ยนะครับการเลือกตัวนะครับจริงๆแล้วมันควรจะเป็น
และ
mage ขอมาก่อนใช่ไหมแล้วจังหวะนี้ mage ก็ขอมาจริงๆครับแต่ offlane ยังไม่ควรที่จะรีบเปิดนะแต่ไม่รู้เพื่อนเขาเหมือนอยากจะรีบเลือกก่อนมั้งผมก็เลยอ่ะไม่เป็นไรนะครับเพื่อนเขาเลือกไปแล้วผมก็โอเคกดให้เพื่อนไปคือการที่ผมลงคลิปผมไม่ได้จะมาลง act ว่าผมเล่นดีนะครับแต่ผมจะบอกคนดูเลยนะครับว่าหยิบมาเกมไหนแล้วจะได้ผลลัพธ์เหมือนกับเบสนะครับซึ่งมันจะเล่นง่ายมากคนดูฟังเบสนะถ้าตัวต่อไปเขาไม่ได้หยิบฟอเรนติโน่ครับเพื่อนๆสามารถกด Taara มาได้เลยหรือต่อให้เขาจะหยิบฟอเรนมาจริงๆแล้วเพื่อนๆมีพื้นฐาน Taara ที่ดีก็หยิบได้ครับเพราะฟอเรนติโน่ต้องลำช่ำจริงๆครับถึงจะเอา Taara ลงคือต้องลำหลายชุดนะครับแล้วก็เรียบร้อยครับเสร็จเราการที่เขาเปิดอาดูอินมาคู่กับลิกเตอร์อย่างนี้มันเหมือนเป็นการแบโผมาแล้วครับว่าลิกเตอร์จะไป off และอาดูอินจะไป roam ไม่สามารถที่จะ flex ได้แล้วนั่นเองให้ตัวแก้ทาง
ทำ
Taara ก็คือฮายาเตะแบนไปแล้วฟอเรนติโน่เขาไม่สามารถหยิบได้แล้วรวมถึงกระทั่งทาชิที่เป็น combo ปาดแบบปาดเดียวทุกคนมันก็ไม่ได้สามารถทำให้ Taara ลงไปกองได้ขนาดนั้นในเกมนี้จะสรุปสั้นๆอันนี้เพื่อนๆจดไว้ได้นะครับ Taara มาไม่เจอฮายาเตะไม่เจอฟอเรนติโน่ไม่เจอทาชิไม่เจอเอรันดอร์ไม่เจอมาหลอกผมว่าแค่นี้ก็คือโอเคแล้วครับสามารถหยิบมา roam ได้แทบตลอดถ้าอยากจะเล่นจริงๆอีกผมก็แนะนำแค่ไม่เจอฮายาไม่เจอเอรันดอร์เอาแค่นั้นพอเลยทุกคนก็หวดไปเลยครับไหวแน่ก็วิ่ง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 วนๆปั่นๆมันให้ฟอเรนหลอกไม่โดนให้ทาชิมันปวดหัวกับเราหน่อยเพราะว่ามันก็ต้องสัก
แต่
3-4 ปาดถึงจะเอา Taara ลงอะครับทาชิทีนี้ไปดู
ที่
gameplay กันครับว่าเล่นยังไงให้มันได้ 2 ดาวผมย้ำนะครับว่าผมมีเทคนิคมาให้ทุกคนจริงๆครับไม่ได้มาเล่นโชว์ act ไปดูกันเลยครับเลยครับทุกคนเริ่มเกมมานะครับแผนของเบสก็คือผมจะทำการเข้า
มา
red ศัตรูก่อนครับเพราะว่าโลมิงน่ะ Taara มันสำคัญที่ ulti ไว้เพื่อนถ้าเกิดมันไม่มี ulti คือมันก็ตุยง่ายใช่ปะแต่ว่าตาแดกคือต้องยอมรับว่าผมไม่ได้เล่นนานจริงๆนะแล้วมาจ้าเอกกับลิงตรงนี้เว้ย ก็คือผมจะมาเวทเลสแต่ลิงมันดันเริ่มเลสก็ถือว่าแต่ผมเห็นแรดมาเป็นเพื่อนผมก็เลยเอามาลองหน่อยทุกคนใน stream ขอมาเยอะแบบ
เร็วลุมหมัดชิ่ง
buff Taara buff มาพี่ลองหน่อยครับมาว่ามันเป็นยังไงอ่ะเบสก็ลองมาทีนี้พยายามแบบต่อลิงให้เจ็บที่สุดนะครับแต่ว่าจังหวะนี้โอ้โห โต๊ะจีนเลยนะครับแบบนี้โอ้แผนแตกแล้วครับแล้วลิกเตอร์มันตัวต้นอยู่แล้วนะครับผมก็เลยแบบเลือกที่จะไม่ถอยแล้วครับไม่มี skill กระโดดกลับไปปั่นสวนให้เขาเจ็บที่สุดเลยครับเผื่อเดียวมาหรือว่าเพื่อนมาเล่นต่อได้แบบนี้แต่มีแลใส่หมัดขวามาก่อนแบบนี้เวลาลิงไล่ทุบมาเดี๋ยวแลก็หล่นลงไปหน้าแดงมากแต่ก็ยังรอดมาอยู่เดี๋ยวมาถอยออกมาแบบนี้ก็ทำให้เราไม่เสียใครไปเลยครับนอกจากเบสคนเดียวแล้วว่าแลอย่างหน้าแดงแบบนี้พยายามจะกลับไปเอา creep กายครับแรดโอ้โหสุดจริงๆนะครับแบบนี้เลนล่างก็ด้วยความที่แวนกับเอลสูนะครับก็บูลลี่กันไปนะครับแบบนี้ใครจะไหวแวนนะครับช่วงต้นก็เลยไม่ได้ไปดูแลแวนครับจริงๆแล้วการเล่น roam ที่ถูกต้องนะครับก็ไม่ต้องไปติด carry นะครับคือเราต้องดูแล carry แต่ไม่ใช่ตอนต้นหาความได้เปรียบโซนข้อมูลให้เพื่อนเลนนู้นเลนนี้ให้ทุกเลนปลอดภัยแล้วมาเจอกันที่เลน carry นะครับฟังเบสนะไม่ต้องไปติด carry ถ้าไปติด carry คนอื่นจะซวยกันหมดนะครับมันก็อาจจะจริงที่บางครั้งไม่ซวยก็คือเพื่อนเขาอาจจะยืนดีแต่ความเป็นจริงแล้วเพื่อนๆควรจะมาเดินหาความได้เปรียบทำเกมอะไรต่างๆนานาครับเพื่อที่พาทุกคนมาเล่นมังกรใหญ่อย่างปลอดภัยให้ข้อมูลเพื่อทุกคนให้ครบนะครับเพื่อที่ว่ามังกรใหญ่จะได้ fight ชนะนั่นเองและคนดูก็อาจจะสงสัยใช่ไหมล่ะว่าเอ้ยถ้าผมเล่น
เอง
Taara ผมไม่ไปเวทเลสแบบเบสได้ไหมมันก็ทำได้ครับแต่ว่าที่ผมไปเวทเลสเพราะว่าผมอยากที่จะเวล4ก่อนฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะครับทีนี้จังหวะลงไป
และ
fight มังกรใหญ่เพื่อนๆอย่าเดินตัดซอยนี้นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่มีข้อมูลแบบเบสนะนี่ผมเห็นว่าโกวาน่าเขาลงไปแล้วครับแล้วจังหวะนี้เหมือนจะมีประเด็นด้านล่างครับแล้วลิกเตอร์มาเปิดใส่แวนแบบนี้แล้วแวนเสีย flicker มาซะด้านหลังครับแต่เหมือนว่าลิงจะไม่เลิกลาก็มาทุบใส่แล้วโหแล้วล่างของแวนหายไปก่อนเลยแบบนี้ครับแล้วเหมือนจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่มีเพื่อนเราติดอยู่ข้างในแบบนั้นแต่ก็เรียบร้อยไปอีกคนนึงครับตาด้าของนาคอสไม่
เวลผมไปสี่ครับจาน
work เท่าไหร่เหลือผมกับแลสครับพยายามจะใส่หมัดชิงเข้ามาแบบนี้โอ้โหถือว่าไม่สวยนะครับออกต้นเกมมาตัวต้นโดนตัว late นะครับลิงก็ได้เปรียบในช่วงต้นแบบนี้ก็ถือว่าไม่ดีแต่ผมพยายามจะเข้ามาทุบ creep 2ตัวนี้เพื่อให้ได้เวล4พอดีจากที่คำนวณไว้แต่ว่าฝั่งตรงข้ามก็เหมือนจะไม่ได้เข้ามาเล่นต่อเพราะรู้ว่าผมเข้ามาล่อ ulti รอ ulti ผมหมดแบบนี้ก็ไม่ค่อยดีนะครับโอ้โกวาน่าเป็น mage ที่น่ารำคาญมากครับตอดแทงได้แบบ
เวลผมไปสี่ครับจาน
จับเลยครับ late game อาจจะดูเหมือนแบบตัวไม่เห็นมีอะไรปล่อย creep ไปปล่อย creep มาแต่ว่ามันเก่งมากๆนะครับแล้วมันก็กันบ้านดีขึ้นบ้านดีด้วยนะครับและที่สำคัญคือแบบไอ้ creep ตัวเล็กตัวน้อยของมันนะก็คือสามารถตี object ได้ไวด้วยนะอ่ะทีนี้มาดูกลับเข้าเลนกลางกันบ้างครับตอนนี้การเงินเราก็เป็นรองชัดเจนครับแล้วก็ต้องมาพยายามเดินเกมกันต่อครับตอนนี้ผมก็กระโดดมาเคลียร์กลางเลยเพราะว่า ulti เบสใกล้จะโหลดกลับมาแล้วเนี่ยโกวาน่าก็ล็อกเบสมาเลยเห็นไหมตอนนี้ผมกด ulti วิ่งไล่เลยครับเพื่อที่จะหาข้อมูลให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับตอนนี้ก็พยายามมาเก็บปูครับแน่นอนครับเสียมังกรก็ต้องมาโฟกัสที่ dark ครับจังหวะนี้ปั่นอดูอินมาก่อน1จังหวะครับเนี่ยพยายามเล่นให้ได้ MVP นะลืมบอก trick ไปเลยอ่ะมาเข้าเรื่องกันก่อนครับคือ draft ตัวไม่ให้แพ้ซึ่งเบสได้บอกคนดูไปอย่างละเอียดแล้วนะครับว่าควรจะเลือกมายังไง2ก็คือการรับ damage ให้เพื่อนนะครับแล้วก็คือตัวไหนเจ็บกด SQ ให้มันหล่นไปเลยครับจังหวะนี้ลิงเหมือนจะเข้ามาลาดคองครับโอ้แล้วเขาลาดไปได้ครับโอ้โหแต่ก็แลกกับชีวิตตัวเองลงไปครับแบบนี้ก็เบสพยายามจะกดเข้ามาปั่นแล้วก็กด SQ ตอนที่เขากำลังหายตัวครับแต่ว่าไม่ได้เลยแบบนี้ก็ด้วยความที่ ulti ใกล้จะมาแล้วสังเกตเวลาเบสเล่นนะจังหวะไหนเพื่อนๆอยากได้2ดาวนะเพื่อนทำตามไปนะจังหวะไหนทุบได้ทุบปั่นได้ปั่นไปเลยครับตอนนี้ผมขึ้นมาช่วยเลนบนเนาะเพราะว่าต้องการที่จะมาเอา dark แลกมังกรแต่ในเมื่อเราเสียทั้ง2 buff เลยครับตอนนี้เสียเปรียบหนักมากนะแต่ด้วยความที่แบบเราเป็น Taara เราสามารถเดินเข้าไปปั่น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 ให้เพื่อนได้เนี่ยผมก็เล่นให้เพื่อนก่อนเลยแล้วก็กด ulti ครับเห็นปะแล้วก็วิ่งออกแบบนี้ครับแล้วแบบนี้ก็เหมือนลิกเตอร์มาแบบนี้ก็ไม่ดีเลยครับ แบบนี้ก็
ซีฟู้ดเลย
เลยครับแต่ว่าเพื่อนยังเล่นต่อได้ครับเพราะว่าเขาเสียเวลากับเราค่อนข้างนานนะครับแล้วเพื่อนทั้งสองคนยังเลือดเต็มครับแบบนี้ก็ถือว่าไม่พลาดเลยครับแบบนี้
ผมลืมบอก rune แล้วก็พลังแฝงไปนะครับ rune ใช้เป็น Golden Body Protect Prowess นะครับแล้วก็ทางหน้าของพลังแฝงใช้เป็นขนมชั้นนะ
ผมได้เอาแฝงไอ้นี่มาเปล่าแฝงลด cooldown ulti อ่ะ
พลังแฝงลด cooldown ulti จะเป็นสีเหลืองๆกลมๆอะครับ
และจังหวะนี้โกวาน่าก็ขึ้นไปโดนอยู่ที่เลนบนครับซึ่งเป็นข้อดีเลยครับจากนี้ก็ไม่มีใครมาป่วนเบสเวลาเคลียร์กลางนะครับก็เข้ามาเคลียร์กลางได้แบบสบายใจครับไม่ต้องมาโดน
เอามารับ damage ให้เพื่อนนะครับตัวนี้รับ damage ได้เยอะมาก
creep กัดแล้วจังหวะที่ผมมาเคลียร์กลางตอนนี้ครับผมก็เจอวูคองมาโผล่กลางแบบนี้แล้วที่ทางไม่มี
รับอย่างเดียวจริงๆอ่ะ
blue นั่นหมายความว่าวูคองกำลังจะไปฟาร์ม blue แล้วก็ลงล่างนั่นเองครับจังหวะนี้ผมให้ยืนให้ลิงทุบเลยครับออกรองเท้าเกาะมาก็รับ damage ชิวๆเลยครับ Taara ตัวแก้ลิงอยู่แล้วแล้วจังหวะนี้ก็ลงไปเล่นด้านล่างครับเพราะว่าลิกเตอร์เขาก็มาพยายามจะเข้ามาได้แวนแน่นอนครับในช่วง4 นาทีผมก็กำลังจะลงพอดีครับแต่ว่าเป็น timing ที่ไปจ้าเอ๋กับลิงก่อนครับจังหวะนี้ก็มาแต่หน้าของลิกเตอร์ที่เข้าไปได้แวนเสร็จแล้วแบบนี้เขาก็ต้องการที่จะหมด skill แล้วพยายามจะเดินปั่นนี่แหละครับที่จะทำให้เราได้2ดาวนะครับเล่นแบบนี้แหละครับแล้วก็ปั่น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 จังหวะนี้เสียแข็งมาเห็นไหมครับตัวมันเกรียนมากทุกคนคือเล่นไล่บี้ไล่บี้ไปให้ฝั่งตรงข้ามมันรำคาญนะครับจนเอลสูเสียแข็งมาแล้วครับตอนนี้โกน่ามาแบบนี้โอ้แล้วเป็นล่าง4ตัวครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแบบนี้พยายามที่จะเล่นรับต่ำนะครับเคลียร์
เสียแข่งกันหมดแล้ว
creep ให้หมดแล้วก็ถอยมานะเพราะว่า ulti เราใกล้จะมาเห็นบ้านเนี่ยก็คือ Taara buff มาใหม่นะครับเห็นไหมครับวิธีเล่นเจ็บก็ไม่ต้องกลับครับเพราะว่า
เนี่ย
ulti แป๊บเดียวก็ cooldown กลับมาแล้วครับว่าจังหวะนี้ได้เปิดตาพอดีครับก็กดเปิดตาเพื่อที่จะ slow ให้เขาเดินไม่ออกเลยครับไม่ได้เปิดตาหาลิงอะไรหรอกทุกคนแล้วจังหวะนี้พยายามจะเข้ามาปั่นเพราะว่า ulti เบสใกล้จะมาแล้วเห็นไหม
และจังหวะนี้ครับผมก็เห็นลิกเตอร์เขาแอบอยู่ที่พุ่มขวาอยู่นะครับทำเป็นเนียนผมก็เลยกระโดดเข้ามาปั่นแบบนี้ครับแต่ประเด็นคือกด ulti ไม่ได้ครับโอ้โห
โอ้โถเอ้ยชีวิต
นั้นก็หลับลงไปครับแบบนี้แล้วท่าของวอลไฮก็ขึ้นมาเคลียร์สูงมากครับแต่นี้โดนวูคองเข้ามาทุบแล้ว flicker หลบมาหนึ่งจังหวะครับแต่ว่าโชคดีที่ทีมเรามีนาคอเข้ามาเหมือนกันแล้วนาคอมายก2แบบนี้โอ้โหสวยงามสุดๆครับแล้ววอลไฮยังรอดแบบนี้เรามาตามเก็บเอลสูครับโอ้โห นาคอถือว่าไม่ต้องรออำเภอเปิดก็แจ้งเกิดเลยนะครับทางด้านของ fight นี้การเลือกตัวไปแล้วพลังแฝงไปแล้วก็ต้องมาพูดถึงการออก
พูดถึงการ
item กันบ้างครับตอนนี้ออกเปิดตาเพราะว่าต้องการเปิดตาหาลิงรวมถึงการ slow ไล่ทุบซึ่งเป็นของ roam ที่ดีกับ Taara อยู่แล้วเนาะ2ก็คือรองเท้าเกราะครับตอนนี้ตัวกายภาพพอค่อนข้างเยอะครับมี mage เป็นโกวาน่าก็อาจจะต้องยอมโดนโกวาน่าไปหน่อยอะไรเงี้ยครับ 3ครับต่อมาที่ผมจะออกก็คือเกราะไฟครับเพราะว่าตอนนี้ยิ่งเราได้เดินปั่นปั่นปั่นพวกเอลสูอะไรเงี้ยแป๊บเดียวมันก็หลับแล้วครับเกราะไฟก็ทำให้มันมีการเผาไหม้เกิดขึ้นนะครับเหมาะกับตัวละครอย่าง
และ
Taara สกัดอะไรเงี้ยครับก็จะใช้เกราะไฟได้ดีเนาะแล้วจังหวะนี้ก็ปั่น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 ไปครับไอการเดินป่วนเดินปั่นอย่างเงี้ยนะครับมันทำให้เราได้ MVP บวก2ดาวอย่าลืมนะครับสำคัญมากถ้าคนดูคิดภาพไม่ออกจริงว่าเล่น
คือ
Taara ไงให้ได้2ดาวแบบที่เบสจะสื่อก็คือทำตัวให้มันแบบน่ารำคาญที่สุดนะครับเล่นให้มันแบบเลื้อนสุดๆ
ก็ไม่ใช่อ่ะ
จุด
จุดประสงค์ใน fight หลักเราจะไม่ได้ไล่ทุบแทงแบบนี้นะครับคือนี่คือเราได้เลนล่างมาแล้วกำลังที่จะรอสลับเลนเนาะผมก็มาแบบมาเคลียร์บนรอมาหา position รอพยายามมาต่อฝั่งตรงข้ามรอเพื่อที่ว่าแบบถ้าเพื่อนเรามาจะได้เล่นง่ายขึ้นแต่ว่าตอนนี้สกอร์ทีมก็คือสูสีมากกระโดดว่าปั่น XQ เอาละครับ kill แรกของ MYRMie มาแล้วครับจังหวะลูกเก่งของ Taara มาแล้วครับเวลาที่เรา XQ last ได้ครับ XQ มันจะรีครับมาทำให้ cooldown ไม่เหลือประมาณไม่ถึง10วิครับแต่ว่าอันนี้ก็คือผม XQ last มาไม่ได้นะด้วยความที่ผมแบบไม่ได้เล่นนานจังหวะแต่ว่าเกมเนี้ยมันจะเริ่มเข้ามือเบสแล้วครับในช่วงหลังจากนาทีนี้เป็นต้นไปผมจะเริ่มรู้สึกเข้ามือกับมันแล้วตั้งแต่ไม่ได้เล่นนานเนาะตัวละครเขาได้ถูก buff มาก็ขอลองสักหน่อยแล้วตอนนี้ก็แล้วเราไม่ได้ดูกลางไว้เนาะขึ้นมาข้างบนนะครับก็ทำให้ป้อมกลางเราเสียไปฟรีๆซึ่งแบบนี้ก็ไม่ค่อยดีนะครับก็ต้องพยายามดูกลางกันด้วยนะแล้วจังหวะนี้ก็ ตรงกลางยังมีอะไรมากครับตอนนี้ ulti เราก็รอที่จะโหลดกลับมาแล้วนะครับเอลสูซูมานี้ยังไม่โดนครับแล้ว Taara พยายามที่จะหาจังหวะเข้ามาทุบเข้ามาป่วนเนี่ยครับเห็นจังหวะผมก็เดินไปเรื่อยครับหาข้อมูลด้วยความที่ตัวละครเราหยิบมาถูก draft ก็สามารถที่จะเดินป่วนได้อยู่แล้วนะครับเบก็มาพยายามไล่เคลียร์แถบสบายเลยครับ Taara หยิบถูก draft เห็นไหมบอกเลยว่าวิ่งปั่นปั่นปั่น creep ได้เลยแล้วตอนนี้ก็7นาที31นะครับเข้าสู่ช่วงนาทีที่8นะครับก็ต้องโฟกัส dark กันเบคก็อาสามาทำเลนข้างแล้วเพราะว่าเพื่อนก็ติดตรงกลางกันอยู่เห็นไหมสังเกตปะผมไล่เล่นกับลิงกันเพื่อนดูดิลิงก็ทุบเราจนท้ออ่ะทุกคนเนี่ยเห็นไหมเนี่ยคือเล่นทาร่าให้น่ารำคาญนะครับเพื่อนดูดิมันต้องเล่นอย่างเงี้ยครับคือแบบลิงแบบเห็นว่าเราเจ็บแล้วก็อยากจะกลับมาทุบเราอีกแต่ว่าเรายังมี ulti อยู่แล้วเพื่อนดูดิตอนนี้ได้กรอบไฟมาแล้วครับต่อไปแนะนำให้ออกเป็นเกราะสะท้อนก็ได้ถ้าเกิดจะโฟกัสไปที่ลิงแต่ถ้าเกิดจะออกฟอสเคสก็คือทำให้เขาเดินไม่ออกถ้าเกิดในกรณีที่เรายืนได้แล้ว3ก็คือเกาะไกอาเพื่อออกไกอามันก็ดีครับมันก็เหมาะกับ Taara เนาะเพราะว่ามันก็เด้งเลือดเนาะไกอามันก็เด้งเลือดมันก็เหมาะกันดีครับแต่วันนี้ก็มาปิดหลังแบบนี้แล้วกดเปิดตาหล่นลงไปก่อนเลยด้านหน้าของเอลซูแล้วไล่บีมาแบบนี้ก็ SQ เวลากดได้แบบนี้ก็จะรีเหลือ4วิตามที่เบสได้พูดไปแบบนี้นะครับอย่างเกียร์เลยครับก็สามารถที่จะไปไล่ทุบไล่ SQ ตัวอื่นต่อในไฟได้เลยนะครับแบบนี้แก้ทางตัวใหม่ได้เป็นอย่างดีครับตัวใหม่นี่คือรำคาญเรามากถ้าเกิดเราไล่ทุบไล่ทุบไล่ทุบบี้มันอยู่ตัวเดียวโกวาน่ามีร้องไห้ครับเกมนี้ไม่เชื่อเดี๋ยวไปรอดูกันเลยครับขอบอกก่อนเลยนะครับว่าหลังจากที่เบสลงคลิปนี้ไปอ่ะเบสก็เล่น Taara ทุกวันเลยนะครับคือตัวมันสนุกมากแล้วมันก็แบบโกง MVP ได้ดีมากๆครับต่อไปผมจะออกมาเป็นชิ้นส่วนของฟอสเคสเพื่อที่จะมาเอารถ cooldown เขาเนาะแล้วผมก็จะตัดไปเป็นเกาะสะท้อนเลยนะครับไอชิ้นส่วนของฟอสเคสได้เลย cooldown ต้อง10ทำให้ ulti เรากลับมาไวนั่นเองครับจังหวะนี้ก็ skill หนึ่งก็มาทุบใส่2ตัวแบบนี้ครับด้วยความที่เราเป็น Taara แล้วกด ulti ไล่บี้เลยครับแบบนี้ครับแล้วกด ulti ไล่ขู่มาพยายามไล่ทุบทุบปุ๊บปั๊บปั๊บหมุนมาครับแบบนี้พยายามกระโดดทุบทุบให้โดน2ตัวแล้วจะคุ้มที่สุดไม่ต้องกดเปิดตานะครับแล้วนี่มันคือแท้งนะครับอย่าทำนะครับเอาไว้เปิดตาหาลิงจังหวะนี้รับ damage ไว้เพื่อนโอ้โหแล้วสตาร์ของแรสหายไปก่อนแบบนี้ต้องเปิดตาเพื่อจะ slow ดึงเขาออกครับแบบนี้โอ้โหซีฟู้ดเลยนะครับแบบนี้หงายท้องปางงาครับทางด้านของแรสแล้วจังหวะนี้ยังไงครับอาดูอินบี้หน้าขึ้นมาแล้ว Taara ulti ก็จะมาครับก็เตรียมตัวเรือนต่อนะครับแบบนี้โอ้โหตัวละครอย่างเรือนเลยนะครับทางด้านของ Taara อ่ะไปกันต่อแบบนี้เอาหน้าครับมา face check ที่ L ขวาเลยครับพยายามจะหาข้อมูลครับว่าเขาทำอะไรกันอยู่ครับแบบนี้และ blue buff ของลิงก็เกิดขึ้นมาแล้วยังไม่เห็นวูคองในบริเวณนี้ครับทุกคนเบสลืมบอกไปมีหลายๆคนจะสงสัยถามเบสมาเยอะมากครับว่าเอ้ยพี่ทำไมเล่น Taara แล้วผมเวลาผมกดตีเลือดผมมันต้องลดตลอดเลยอะไรประมาณนี้ใช่ไหมมีคนสงสัยป่ะนั่นแหละครับทุกคนเวลาเล่น Taara ยิ่งเราเลือดน้อยยิ่งตีแรงครับแต่ก็ต้องระวังหล่นจริงนะแปลว่าพยายามที่เราเลี้ยงให้ตัวเองเลือดน้อยอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เรามี damage มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็พยายามเวลาแบบตีเลือดน้อยยิ่งตีแรงนะมาดูเกมกันต่อครับในช่วง9นาทีแบบเกือบ10นาทีแบบนี้ครับก็เหมือนจะมีประเด็นที่มังกรใหญ่นะครับแต่วันนี้ก็ทำหน้าที่โรมมิ่งนี่แหละครับวิธีโกง
หรือต้องทำให้เลือดน้อยไปตลอดเวลา มันจะได้ทุบโดนตลอด
MVP ของผมนะครับดูสังเกตการเล่นของผมนะครับแบบว่าเรื้อนจัดนะครับอาจารย์นี้ก็เห็นแล้วครับว่าเขาอยู่ L ขวากันเยอะแต่ว่าดึงโซนถอยกันกลับมาก่อนนะเพราะว่าเรา ได้ทางด้าน Dark Slayer มาแล้วแบบนี้ก็แน่นอนครับที่ผมมาพยายามมาป่วนแถวมังกรก็เพราะว่าเขาอ่ะเราได้ Dark ไปแล้วเขาอ่ะอยากจะตีกันมันก็ต้องมาเอามังกรแรกถูกไหมแต่ว่าจากนี้ผมก็ไม่ให้ง่ายๆครับแต่อาร์ดูอินเขาก็มั่นใจว่าเขายืนได้ ซึ่งผมก็ไม่ยอมครับหน้าที่ของ roam ที่ดีครับเนี่ยเปิดตาเนี่ยการเล่น roam ที่ดีต้องหาข้อมูลให้เพื่อนเห็นปะเนี่ยเข้ามาปั่นปั่นปั่นกด XQ เนี่ยครับหายเลยครับเห็นปะเนี่ยครับผมยังไม่หล่นครับเนี่ยการเล่น roam ที่ดีครับเพื่อนต้องมีข้อมูลครับจังหวะนี้ก็มาปั่นใส่หน้าวูคองแล้ววูคองทูเบนมาไหมครับเพราะว่าติดรองเท้าเกาะแล้วออกของกันเล็งมาเต็มที่ครับมีรองเท้าเกาะแล้วก็มีทางด้านของเกาะไฟเกาะสะท้อนก็คือออกของมาบล็อกลิงเต็มที่เลยครับตอนนี้เพราะว่า key ก็คือเบสจะบี้ลิงนะครับในช่วง late เพราะว่าลิงมี damage ที่รุนแรงแล้วเปิดตาหาลิง ถ้าเราทำแบบนี้ได้เกมนี้รับรองว่าถูกหลักถูกตลาดแน่นอนครับเนี่ยตอนนี้ก็เห็นปะเอลสูตีจนท้อครับถึงก็ต้อง flicker ครับและนี่แหละครับมันจะทำให้เราได้ MVP 2 ดาวครับ teamfight ตอนนี้ก็ยังไม่จบครับอาดูอินเขาก็จะเข้ามาล้วงแวนเราครับเราก็จะเข้าไปล้วงเอลสูเขาแล้วเป็นเอลสูเขาที่จะเสียเอเซนเกตออกไปครับแบบนี้ลั่น ulti ไปก่อนตอนนี้ก็ได้เกาะสะท้อนเรียบร้อยต่อมาก็ไปทางด้านของไกอากันบ้างครับเพราะว่าผมต้องการที่จะเอามาแก้ทางด้านของโกวาน่านะครับให้เขาแบบทำ damage กัดต่อยเราแบบนี้ครับผมก็เขาอะไรเพราะที่เขาปั่นใส่ลิกเตอร์ก็โอ้โหแต่ว่าเป็นแรที่หลับลงไปก็แบบนี้ไม่ดีเท่าไหร่ครับตอนนี้ก็เป็น timing 11 นาทีจะเข้า 12 นาที Dark 12 เกิดทางด้านบนนะครับเบคก็พยายามจะเข้ามาป่วนป่าวูคองครับแต่ว่ากระโดดเข้ามาแบบนี้โดนทางด้านโกวาน่าล็อกขามาแล้วพยายามจะกดทุกอย่างที่มีครับแต่ว่าเด้งเลือดไม่ทันเลยครับโอ้โห หล่นเลยนะครับแบบนี้ไปกันต่อครับทุกคนถือว่าเบสพลาดเองครับช็อตนี้ก็พยายามเข้ามาป่วนนะครับแต่ว่าเป็นเราที่รับ damage ยังไม่ไหวนะครับอาจจะกด ulti ช้าไปหน่อยครับมันกดก่อนเข้าจริงๆแล้วมันไม่ผิดหรอกแต่ว่ามันหล่นไปก่อนก็น่าเสียดายครับปกติก็แบบเล่นลูกล่อลูกชนแบบนี้แต่วันนี้เรียวมาเข้ามาดักวูคอง แล้วเป็นเรียวมะที่โดนวูคองไปครับโอ้ยแบบนี้ก็และแน่นอนครับเราก็เสียคองแหละครับแบบนี้
มาครับทุกคนก็ต้องมาแก้ไขกันต่อครับว่าเราจะเอาตัวรอดจากสถานการณ์นี้ได้ยังไงครับเกมนี้เป็นเกมที่แบบน่าเอามาลงจริงๆครับมันทรหดมากครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วกลับมาได้ MVP 2 ดาวได้ยังไงอะต้องมารอดูครับว่าเบสทำยังไงมีแนวคิดยังไงครับ
มาครับทุกคนก็ต้องมาแก้ไขกันต่อครับว่าเราจะเอาตัวรอดจากสถานการณ์นี้ได้ยังไงครับเกมนี้เป็นเกมที่แบบน่าเอามาลงจริงๆครับมันทรหดมากครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วกลับมาได้ MVP 2ดาวได้ยังไงอะต้องมารอดูครับว่าเบสทำยังไงมีแนวคิดยังไงครับ
หลายๆจังหวะที่เบสอาจจะหล่นลงไปกองกับพื้นด้วยการที่กด ulti ไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นอะไรที่แก้ไขได้นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆอ่ะโฟกัสจริงๆอ่ะเบสอยากให้เพื่อนโฟกัสที่
หลายๆจังหวะที่เบสอาจจะหล่นลงไปกองกับพื้นด้วยการที่กด ulti ไม่
timing การหาข้อมูลการทำหน้าที่ของ roam มากกว่าถ้าเพื่อนๆเล่น Taara เก่งกว่าเบสโอเคคนดูอาจเป็น main Taara อยู่แล้วเก่งกับผมแน่นอนเลยครับสวัสดีก็กด ulti ทันนะครับเรียนรู้จากความผิดพลาดที่เกิดขึ้นครับแบบนี้แต่กดก็ไม่ได้กระโดดตามต่อแต่อย่างใดครับเพราะว่าเนื่องจากเอาเสียคองก็อย่าบ้านะครับทุกคนเราอย่าเพิ่งบ้าเลือดนะครับกลับมาเคลียร์ creep เคลียร์ vanguard ให้สถานการณ์มันกลับมาเป็นปกติก่อนนะครับพอเราเล่นมาสักพักของเกมเราก็จะรู้แล้วครับว่าเราทนได้แค่ไหนรับได้แค่ไหนหน้าเนี่ยบาเบสก็โดด skill ไอ้ skill หนึ่งกระโดดเข้าไปปั่นเนี่ยอันตรายนะครับถ้าไม่มี ulti ต้องมั่นใจว่ากระโดดเข้าไปแล้วแบบ damage เขาปิดเราไม่ลงนะครับตอนนี้โกวาน่าก็เริ่มแรงมากๆครับตัวเบสก็รู้ดีครับแล้วก็พยายามที่จะรีบออกทอยตามมาแล้วครับแบบนี้ก็พยายามเอา skill หนึ่งกระโดดมาปั่นแบบนี้แล้วกด ulti ไอ้ skill หนึ่งกระโดดเข้าไปปั่นเนี่ยถ้าไม่มี ulti อย่าทำนะครับทุกคนหรือว่าไม่มันเขาเรียกอะไรมันไม่ได้อยู่ในบริเวณที่แบบเรามั่นใจแล้วครับว่าแบบเราสามารถรอดอ่ะอย่ากดนะครับแนะนำให้เดินเอา2ไปปั่นแล้วกระโดดเอา1ออกดีกว่านะครับมันจะชัวร์กว่าเนาะไม่งั้นไม่รอดที่แย่เลยนะครับตอนนี้ก็แน่นอนครับก็ระวังเอลสูเขาซูมด้วยครับเนื่องจากว่าเลือดเราก็เหลือแค่นี้นะครับอาจจะหล่นได้เนาะก็เป็นเกมรับอย่างเต็มรูปแบบเพื่อนก็กดยอมมาแล้วครับโอ้โห solo rank กับการกดยอมนี่มันของคู่กันเลยครับ
ยเอาแล้วครับแบบนี้ครับเข้าสู่ช่วง timing 3 นาทีครึ่งครับแล้วมาเห็นหน้าเอลสูพยายามจะซูมเข้ามาต่อเราอยู่เรื่อยๆนะครับเบก็โดดเข้ามาปั่นอาดูอินครับแน่นอนครับพยายามทำ damage อยู่สม่ำเสมอพยายามรับ damage ให้ทีมครับพยายามหาข้อมูลให้ทีมนี่คือหน้าที่ของโรมมิ่งที่ควรจะทำนะครับทุกๆตัวนะครับไม่ใช่แค่ Taara นะแต่ว่า Taara มันทำได้ดีแน่ๆนะครับก็เราหยิบมาถูกนับแบบนี้เนาะก็พยายามมาเดินหาข้อมูลนะครับตอนนี้กระโดดเข้ามา ปั่นหน้าอารูอินเหมือนเดิมครับแล้วมีเพื่อนมาทำ damage ต่อให้แบบนี้แล้วมีมาเข้ามาจริงมาแล้วอารูอินเริ่มที่จะเจ็บหนักแล้วเบสเปิดตา slow ไม่ให้หนีครับแบบนี้แล้วลิกเตอร์เข้ามาบี้ด้วยความที่เป็นลิกเตอร์ลงแน่นอนครับปล่อยเข้ามาหาแวนได้เลยครับ damage เขาไม่ปิดแวนไม่ลงอยู่แล้วครับแล้วจังหวะนี้คงเข้ามาทุบเบสแล้วเราเจอกระโดดเข้าไปเอ็กคิวแบบนี้เอาละครับเอ็กคิวดีขาดอีก5วิครับแบบนี้เอายังไงกันต่อนะครับแล้วเหมือนจะเริ่มพิเขินขึ้นมาอีกครั้งครับทีมของเบสลิกเตอร์พยายามจะเข้ามาให้ถึงตัวแวนนะแต่ว่า damage ตัวเองเป็นโรมมิ่งไม่พอครับและด้วยความที่ผมเอา XQ มา XQ กำลังจะรีแบบนี้แล้วปั่นหาย2เลยครับโอ้ยหล่นเลยนะครับแบบนี้ครับโอ้ย ulti กำลังจะมาอีก7วิครับพยายามจะแข็งใจไว้กัดฟันยางไว้ครับมาพี่แล้วเวียนเข้ามาจั่วแบบนี้เอลสูลงไปจะแหลมเข้าไปเองครับปิด damage Taara ไม่ลงหรอกครับโอ้ยเอาแล้วนะครับแบบนี้ของมันโดนกันได้
เหลือโกวาน่าตัวเดียวแบบนี้คิดหรือว่าคนอย่างไมอามี่ที่สไตล์ของเขามันซีฟู้ดอยู่แล้วนะครับจะไม่ไล่ครับเป็นไปไม่ได้ครับตอนนั้นของไมอามี่เปิดตากำลังจะรีกลับมาแล้วไมอามี่จะเข้ามาตีป้อมส่วนแบบนี้โกวาน่ากำลังจะ warp กลับเขาไม่คิดว่าเราจะเข้าครับแต่แน่นอนครับเขาคิดผิดครับว่านี่คือไมอามี่ครับกดกระโดดเข้ามาปั่นหัวแบบนี้แล้วกดเปิดตา slow แบบนี้ครับแล้วกดแข็งมาคิดว่าแข็งจะช่วยคุณได้ผมเอาสุดครับแบบนี้ครับแล้วโดนแบงเข้ามาจั่วหล่นลงไปครับตาด้าของโกวาน่าโอ้โห solo rank มันก็แบบนี้นะครับตอนนี้ผมได้ทอยเรียบร้อยครับแน่นอนครับชิ้นต่อไปเพื่อนๆจะออกเป็น Frost Cape ชิ้นเต็มเลยก็ได้นะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆที่จะอยากจะทุบเขาแล้วให้เขา slow เดินไล่โกวาน่าก็น่าสนใจนะโกวาน่าก็เดินไม่ออกลิงก็รำคาญเนาะแต่ถ้าเกิดเพื่อนอยากจะออกเป็นโอดินก็ได้ครับทำให้เราแบบตีแรงขึ้นด้วยครับก็ใช้ได้เหมือนกันเนาะทางด้านของโอดินตอนนี้ก็แน่นอนครับหน้าที่ roam สังเกตไหมเบสจะทำอะไรเบสจะเดินหาลิงให้เพื่อนตลอดนะสังเกตได้ไหมเนี่ยขณะผมไล่ลื้อให้แต่ว่าเพื่อนอันนี้ก็ solo rank นะเพื่อนเขาไม่ได้รอให้เบสเช็คเนาะเพื่อนเขาแบบก็เล่นกันก่อนอ่ะเนี่ยเบสอีกพุ่มเดียวอ่ะเบสก็เช็คเจอลิงแล้วแต่ด้วยความที่เขามาทำเพื่อนเราอ่ะคนดูคิดว่าคนอย่างไมอามี่มันจะยอมไหมครับโอ้โห ไมอามี่คนไม่ยอมคนหรอกครับแบบนี้ปั่นมาก็ยังไม่เจอกันแล้วเปิดตาแบบนี้อาจจะเอแบบนี้ก็ กลับลพบุรีนะครับแบบนี้ไม่พลาดนะครับเอาละครับไมอามี่ cooldown โคตรไวนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับว่า cooldown ulti Taara มันกี่วินะครับโอ้มันกลับมาอีกแล้วครับ ulti Taara ครับ late game ครับแล้วเจอเอลสูแบบนี้ครับผมก็ทำเป็นแบบทำเป็นถอยนะไอ้ไหมสังเกตว่าเบสทำเป็นถอยแล้วกระโดดเข้าไปงัดหน้าเอลสูกด ulti บี้กลับมาแบบนี้ครับแต่เวลาที่กด ulti ก็พยายามซิกแซกหน่อยเข้ามาปั่นแบบนี้เก็บ2ครับโอ้ยอย่างร้ายเลยครับตาของไมอามี่ครับแล้วเล่นแบบนี้ไม่ได้2ดาวได้ยังไงนะครับแล้วก็กลับมาไล่เรือนต่อครับกลับมาไล่เรือนแนวหลังครับแบบนี้ครับมาเจอกวาน่าครับแต่ยังไม่สนใจครับเพราะว่า ulti ยังไม่มา ulti ใกล้จะดีแบบนี้เบสกระโดดดึงออกขวามาก่อนให้ฝั่งตรงข้ามคิดว่าเราหมดทางหนีทีสู้ครับแต่ว่าใครจะไปรู้ครับว่า ulti ไมอามี่มันกำลัง จะมาแล้วนะครับแบบเดียวแล้วกด ulti มาไล่ไปเลยครับแบบนี้เปิดตาไล่บีมาตาหน้าของโกวาน่าต่อแบบนี้ครับโอ้โห เล่นตัวนี้ไม่ได้ 2 ดาวก็ให้มันรู้ไปแหละครับ MVP 15 จุดเลยนะครับเกมนี้ไม่ได้พูดเล่นนะครับ MVP 15 นี่โรมมิ่งไม่ได้ทำง่ายๆนะครับโอ้แล้วก็มาปั่นโกนาหายหมดเลยครับตัวสำคัญครับทางด้านเอลสูวูคองโกนาไมอามี่จัดให้หมดครับแล้วไหลมาทางด้านของลิกเตอร์ติดกำแพงแบบนี้แล้วเหมือนจะไม่ค่อยดีครับลิกเตอร์ดาบติดกำแพงครับคือมันใหญ่หรือว่าอะไรไม่รู้ว่าเดินเข้ามา15แบบนี้ก็ไม่ไหวแล้วและนี่ก็คือ set item ทั้งหมดที่เบสออกมาในเกมนี้นะครับเพราะว่า Frost Cape ก็จะทำให้เราได้การ slow พวกตัวละครอย่างโกวาน่าทางด้านของเอลสูทางด้านของวูคองแล้วมี Frost Cape ก็จะทำให้เขาเดินไม่ออกได้เป็นอย่างดีเลยนะครับและในเกมนี้ก็แน่นอนครับฝั่งข้ามก็เสียไปถึง3คนแล้วนะครับแล้วมีเอลสูตื่นขึ้นมาเคลียร์ creep แบบนี้และมีเหรอครับที่ไมอามี่มันจะไม่เข้าหรอครับแล้วมีวูคองกระโดดมาสู้ไปกดติทันแบบนี้เบสจะปั่นสวนมาเลื่อนเด้งกลับมาแน่นอนครับ2ตัวนี้ไม่มี sustain ไม่มีตัดฮิวครับแน่นอนเบสก็ sustain ได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็แน่นอนนะตอนนี้ได้ระดับดา15มาแล้วทุกอย่างก็เป็นใจให้ฝั่งเรานะครับจากที่ตอนเตรียมตอนเตรียมโอ้ยผมลิ้นพันครับขอโทษครับพี่ตอนที่เอ้ยลิ้นพัน2รอบติดจากที่ต้นเกมผมก็แน่นอนครับก็มีการผิดพลาดไป 3-4 ช็อตครับด้วยการที่เราไม่ได้เล่นตัวนี้มาอย่างนานเลยนะครับแต่ว่าตัวถูก buff กลับมาเป็นตัวที่อยู่คู่ RoV มานานนะครับแล้วก็ไม่มีใครไม่เคยเล่นตัวละครอย่างน้อง Taara นะครับเบก็ปรับจูนนิดหน่อยครับแล้วก็เข้าสู่ช่วง late game ว่าเข้ามือแล้วนะครับแล้วเป็น main offlane มาก่อนไม่ยากครับที่จะปรับตัวให้เข้ากับตัวสไตล์นี้เพื่อนๆก็สามารถเล่นได้หมดเลยนะครับเป็นตัวที่ป่าก็ได้ roam ก็ได้แล้วก็ off ก็ได้เฮ้ยหรือผมวิจัย Taara ไปเลยดีอ่ะวันนี้โคตรเจ๋งเลยอ่ะดีป่ะคนดูคอมเมนต์มาถ้าอยากให้เบสวิจัย Taara แบบละเอียดมากๆไปเลยครับ3ตำแหน่งว่าเล่นยังไงครับอาจจะวันนี้มาต่อครับออกเปิดตามาครับเพราะว่าไม่มีทางด้านของวูคองแล้วก็ไม่จำเป็นต้องกักเปิดตาอีกต่อไปครับเปิดตา slow เอลสุให้เขาเดินไม่ออกครับแบบนี้ครับแล้วเรามี SQ พยายามดักลาดแม่นๆครับแน่นอนแล้วเราเบสเริ่มเข้ามือแล้วครับลาดแม่นยำมากครับแบบนี้เราไม่ได้ผิดอะไรนะครับในการลาดเพื่อนแบบนี้เพราะว่ามันจะเป็นต้องปิดสกอร์ครับเป็นเรื่องที่ดีครับไม่มีใครมาโกรธกันนะครับตอนนี้มา SQ ไม่ติดครับเหมือนจะโดนทางด้านโกนาล็อกขาแบบนี้แล้วเข้าไปจั่วในป้อมแบบนี้โกนาก็เหมือนจะไม่รอดแล้วครับโอ้โห แล้วก็ไปรับ damage ใส่ป้อมแบบนี้ครับโชว์แล้วครับสับของครับโอ้โหอยากจะสับของแต่ว่าเกมนี้เหมือนว่าไมอามี่จะสับสนแล้วครับแบบนี้หลับลงไปกลางบ่อน้ำนะครับโอ้โห Victory นี่เป็นไงครับ
MVP ของผมในเกมนี้คือ
15.0 MVP
นั่นแหละครับเกมนี้ได้มา2ดาว
<laughs> โคตรโกง
เรามาสรุปกันก่อนนะครับอย่าเพิ่งปิดนะทุกคน 1 ก็คือการหยิบ Taara มาให้ถูกดาเบสได้บอกไปอย่างละเอียดแล้ว 2 ก็คือการทำตัวเองให้เวล4ก่อนมังกรใหญ่ตัวแรกซึ่งตอนนี้เบสไปเวทเลสไม่สำเร็จก็เลยโต๊ะจีน 3 คือการหาข้อมูลให้เพื่อนแล้วก็คือทำ damage อยู่สม่ำเสมอไล่บี้ตัวสำคัญของเขาให้เขาเสีย flick เสียแข็งอะไรไปให้หมด 4 คือพยายามช่วยเพื่อนปิดสกอร์ตัวไหนที่เขาจะล้ม XQ ให้ได้ครับเพราะว่า XQ รีจะทำให้เราไปสามารถปั่นตัวอื่นและเก็บสกอร์ตัวอื่นมาได้อีกปิดคลิปถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่าคลิปแบบนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามให้เบสเป็นกำลังใจให้เส้นเสียงของผมด้วยนะครับให้มีแรงทำต่อไปถ้าเกิดว่าขอได้อีกหนึ่งอย่างเวลาเพื่อนๆเติม
และก่อนจะ
RoV ใส่ Code MYRMIE001 ที่พ่อมด Clever Pay ให้เบสด้วยนะครับขอบคุณครับ